หลังจากที่ผมทำคลิปสอนทำเบ็ดซานต้าไปแล้วเนี่ย วันนี้ครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมทำเบ็ดธนูครับ ซึ่งเบ็ดธนูนี้เนี่ยมันทำได้ไม่ยากครับ แต่ว่าใช้เวลานานมาก ซึ่งอย่างแรกที่คุณผู้ชมจะต้องทำเนี่ยก็คือทำ quest กับซานต้าให้เสร็จนะครับ ซึ่ง quest ของซานต้าเนี่ยจะมีอยู่6 quest ครับ ก็ quest ที่6เนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้กุญแจมาด้วยนะ ก็วิธีการทำเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ quest มาจากซานต้าให้มาตกเจ้าตัวนี้ครับ นี่เลย เป็นวาฬตัวนี้ครับ คือมันจะตกยากมากเลยนะคุณผู้ชมก็หาเบ็ดดีๆมาตกครับ หรือจะเป็นเบ็ดเอเลี่ยนที่เพิ่งทำมาก็ได้ครับ อันนั้นก็ได้เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดใครยังไม่รู้วิธีการทำเจ้าเบ็ดเอเลี่ยนเนี่ย อันนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นมาก ผมจะขึ้นไว้บนด้านขวานะ คุณผู้ชมก็กดเข้าไปดูได้เลย โอเคครับ และอย่างต่อมาที่คุณผู้ชมจะต้องหาเนี่ยจะเป็น Essence ครับ จะมี Essence อยู่ 2 อันนะที่คุณผู้ชมจะต้องหา ซึ่ง Essence อันแรกเนี่ยตัวนี้ครับอันผมเก็บธนูก่อนนะแป๊บนึงมองไม่ค่อยเห็น อ่ะ Essence อันแรกครับที่คุณผู้ชมจะต้องหานะ นี่เลย Essence ตัวนี้เลย มันจะเป็นเหมือนขวดเกล็ดหิมะนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมหามา ซึ่งวิธีหาเจ้านี่เนี่ยก็คือตกจากที่นี่ครับ ตกจากตรงนี้เลยนะแบบทุกที่ได้เลย ที่มันอยู่ที่นี่คุณผู้ชมก็ตกไปเรื่อยๆนะ ซึ่งมันจะตกได้ทุกฤดูกาลเลยนะ คุณผู้ชมจะตกฤดูกาลไหนก็ได้ มันได้เหมือนกันหมดเลย แต่ปัญหาของมันก็อยู่แค่ว่ามันตกได้ยากนี่แหละ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องหาเบ็ดที่มันมีโชคเยอะๆครับ ซึ่งเบ็ดตัวนั้นที่ตอบโจทย์จริงๆนะก็จะเป็นเบ็ดเอเลี่ยนเหมือนกัน หรือว่าจะใช้อันไหนก็ได้ครับที่มันมีโชคมากกว่าเบ็ดเอเลี่ยน คุณผู้ชมก็ไปหามานะ และ Essence อีกอันหนึ่งครับนี่เลย ซึ่งไอ้ขวดเสี้ยวพระจันทร์เนี่ย ถ้าเกิดคุณผู้ชมถามว่ามันหาจากไหนครับพี่ ซึ่งวิธีการหาเนี่ยไอ้ขวดสีฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องตกตอนที่มันมี frost moon เท่านั้นครับ ซึ่งบรรยากาศมันจะเป็นสีฟ้าๆนะ แล้วคุณผู้ชมก็ต้องตกให้มันได้อันนี้ครับ มันก็สำหรับผมมันก็ได้ไม่ยากหรอก เพราะว่าใช้เบ็ดที่มันมีโชคเยอะๆ แล้วก็ตกไปเรื่อยๆ จนกว่า frost moon จะหมด ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมถามว่ามันจะเปิด frost moon ยังไงครับพี่ มันมีโทเทมไว้เปิดอยู่ครับ ให้คุณผู้ชมเดินมาตรงนี้นะ ตรงที่มีเจ้าตุ๊กตาหิมะ หลังจากที่คุณผู้ชมเนี่ยสไลด์สลิงมาแล้วเนี่ย ให้คุณผู้ชมหันมาทางนี้ครับ จะเจอบ้านน้ำแข็งตรงนั้นอยู่นะ นี่เลยตรงนี้เลยครับ นี่จะมีบันไดอยู่ใกล้ๆนะ ให้คุณผู้ชมเดินเข้าไปในบ้านเลยครับ พอเดินเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นนี่ครับ Frost Moon Totem อันนี้เลย ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 เบลนะ ไอ้ค่าเบลเนี่ยมันหาจากไหน คุณผู้ชมก็ตกปลาจากที่นี่ครับ แล้วก็เอาไปขายนะ ที่ขายอยู่ตรงนี้เลย จะเป็นบ้านสีแดงครับ มันจะเป็นตุ๊กตาหิมะที่อยู่ในร้านครับ ให้คุณผู้ชมคุยกับมันนะ นี่ แล้วมันก็จะบอกว่าจะขายใน Inventory ไหมผมก็กดขายไป ทีนี้ครับ ผมก็มีอยู่ที่ 4,290 แล้วครับหาไม่ยากใช่ไหมล่ะ วิธีง่ายๆแค่ตกไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เอามาขายเหมือนปลาปกติเลยที่เราขายกัน แล้วพอคุณผู้ชมเก็บ3อย่างนี้ครบแล้วเนี่ย อย่างต่อมานะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งกดใช้โทเทมนะ ให้คุณผู้ชมไปเอาเบ็ดซานต้ามาครับ เอาไป enchant ไหนก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะต้องอยู่ในหินของอีเวนต์นี้นะ ซึ่งหินของอีเวนต์นี้เนี่ยถามว่ามันหน้าตายังไง หน้าตาประมาณนี้ครับ นี่เลย หน้าตามันจะประมาณนี้เลยครับ นี่นะ เป็นลูกกวาดอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็มีใบไม้รอบๆ ให้คุณผู้ชม enchant มานะ ซึ่งอย่างของผมเนี่ยมันก็จะเป็นอันสีแดงด้านล่างครับ แต่เจ้านี่เนี่ยมันจะมีความสามารถในการแทงปลาด้วยนะ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมสงสัยว่าไอ้เจ้าหินนี้เนี่ยมันซื้อได้จากไหนครับพี่ คุณผู้ชมก็ต้องกลับไปหาเจ้า snowman อีกแล้วนะ พอคุณผู้ชมโหนสลิงมาแล้วเนี่ย ให้คุณผู้ชมมองมาที่บ้านหลังนั้นครับ นี่บ้านหลังนี้เลยนะ ใกล้ๆ ไม่ไกลมาก คุณผู้ชมจะเจอเจ้าตุ๊กตาหิมะตัวใหญ่ๆครับ นอนอยู่ข้างใน ซึ่งมันก็จะถือเจ้าหินนี้นะอยู่ข้างในด้วยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 เบลครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดซื้อไปนะมันจะได้มาประมาณอันหนึ่งครับถือว่าได้น้อยมากนะคุณผู้ชมก็ซื้อไปเยอะๆแล้วกันครับจะเอาสถานะไหนมาก็ได้ครับแต่ขอให้มันอยู่ในหมวดของ relic event นี้นะและอย่างก็คือมันจะต้องเป็นเบ็ดซานต้าเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมอย่าใช้เบ็ดอื่นนะอันดับต่อมาเนี่ยพอคุณผู้ชมได้ทุกอย่างครบหมดแล้วนะคุณผู้ชมจะต้องมาซื้อโทเทมอันนี้ด้วยนะอย่าลืม Frost Moon ซึ่งไอ้เจ้า Frost Moon เนี่ยจะเป็นตัวการหลักครับที่ทำให้เราเปิดประตูได้นะถ้าถามว่ามันเปิดประตูตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับไอประตูที่มันจะเปิดเนี่ยก็จะเป็นประตูตรงนี้ครับนี่เลยนะเป็นเหมือนท่อระบายน้ำลงไปข้างล่างอันนี้คือหลังที่เรากดเปิดโทเทมแล้วนะกดเปิดโทเทมปุ๊บน้ำแข็งเนี่ยไอตรงคันโยกเนี่ยมันจะละลายครับให้คุณผู้ชมเดินมาตรงนี้นะมันจะมีคันโยกอยู่ ที่แรกแล้วก็มากดโยกคันโยกอันนี้นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยที่ผมกดไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีน้ำแข็งอยู่ครับมันจะมีประมาณ3ที่ครับคุณผู้ชมที่เราจะต้องไปโยกคันโยกนะให้คุณผู้ชมเดินมาใกล้ๆตรงนี้นะทางเข้าทางนี้ครับเดินมาข้างบน นี่ทางนี้เลยมันจะมีนี่อยู่ คันโยกอีกอันหนึ่งแล้วก็หันหลังกลับครับ ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนตรงนี้เลยครับตรงกำแพงปราสาทมันก็จะมีคันโยกอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเงินประมาณ 3,250,000 ครับคุณผู้ชมจะต้องหาทิ้งเอาไว้นะเพราะเจ้าเบ็ดธนูเนี่ยมันจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 3,250,000 นะคุณผู้ชมก็หาเงินเอาไว้ด้วยแล้วก็หาของทุกอย่างให้ครบแล้วพอคุณผู้ชมเนี่ยลงไปข้างล่างได้แล้วเนี่ยหลังจากที่สับคันโยกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องไปตกลิเวทานขึ้นมานะคุณผู้ชมก็ต้องใช้เบ็ดคริสต์มาสตกจนกว่ามันจะได้ครับแต่ว่ามันตกง่ายอยู่แหละไม่ได้ตกยากมากผมก็จะมีคลิปขึ้นมาให้ดูอยู่นะว่ามันตกยังไง แล้วก็คุณผู้ชมก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะถ้าเกิดคุณผู้ชมเดินเข้าไปใกล้มันเนี่ยมันจะกัดคุณผู้ชมจนตายเลยนะแล้วพอเราตกมันขึ้นมาได้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเดินเข้าไปซื้อเบ็ดอันนั้นได้เลยอ่ะง่ายๆไหม easy มากครับแต่วิธีการหาของแต่ละชิ้นนี่คือใช้เวลานานมาก
แล้วต่อมาครับคุณผู้ชมจะเป็นความสามารถของเบ็ดธนู enchant นะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดู อ่ะ ลองดูนะ นี่ครับมันจะเป็นหลอดให้ยิงนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเราทำให้มันถึงสุดเนี่ยมันจะยิงออกไปนี่ ยิงออกไปปุ๊บอ้าวไม่ถึง โอ้แต่มันคุมยากอยู่นะ <laughs> คุมยากอยู่นะครับคุณผู้ชม ก็แนะนำให้ใส่เป็น control นะครับ แล้วก็แทงปลาด้วยก็ดีของอีเวนต์คริสต์มาสที่เป็นสีแดงเนาะ ถ้าเกิดมันเต็มหลอดเนี่ยมันมีโอกาสทำให้ปลาแช่แข็งด้วยนะครับ โอ้โห แต่มันขึ้นยากเหลือเกิน ตอนมันอยู่ทางด้านซ้าย ปุ๊บ นี่ครับ แช่แข็งแล้ว นี่ โอ้โห คือดีอยู่ครับ ก็ต้องเน้นกดอยู่นะ <laughs> โอ้ กว่าจะยิงได้ผม และเจ้าเบ็ดนี้เนี่ยมันมีความสามารถทำให้ติดสถานะได้ด้วยนะครับ ซึ่งไอสถานะที่มันทำให้ติดได้เนี่ย จะคูณอยู่ที่ 9 ครับ ผมจะขึ้นให้นะว่าเป็นสถานะอะไร ก็ถือว่าคูณค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
โอเคครับ คลิปสอนก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ หรือผมพลาดอะไรไปคุณผู้ชมบอกได้เหมือนกัน งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ